สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ร้านบองแตนแอนโซยูนะคะ จัดโปรพิเศษสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็ให้พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มีโอกาสได้ซื้อน้ำพริกตาแดง แมงดาและก็ตาแดงดั้งเดิมนะคะ ราคา 180 บาทส่งฟรีนะคะ แต่ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษของเราก็คือถ้าซื้อ 2 กระปุก เราจะแถมทันที นี่เลย น้ำปลาร้าบองแตนนะคะ สูตรตำหรือสูตรยำก็ได้ สามารถเลือกได้ทั้ง2สูตรนะคะ เอาไปเลยฟรีๆ1ขวดนะคะ ให้ฟรีค่ะ ฟรีๆไปเลยยังไม่พอ ยังไม่พอ นี่ เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้เห็นไหมคะเนี่ย นี่คือสูตรยำเอาไปยำขนมจีนนะคะ นี่ ต้องบอกเลยว่าน้ำปลาร้าบองแตนคือที่สุดของที่สุดนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ โอ้ บอกเลยไม่ใช่แค่นี้ค่ะ ส่งฟรีให้ด้วยนะจ๊ะ ส่งฟรี มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ส่งฟรีค่ะ ยังไงก็สั่งกันมาเยอะๆกันแล้วกันนะคะ LINE @tan55 นะคะ TAN55 ใส่แอดค่ะ